หวัดดี ไปตรงนี้ไปตรงนี้ โอ้พระเจ้า แววแววแววมึงมึงเฮ้ยมันเด็กแว้นอะเป็นอะไรอะเฮ้ยอุบัติเหตุ ฉุกเฉิน ออกมาออกมารถออกมารถออกมา รถออกมารถออกมา รถออกมา นี่มันมันคือมันแสดงมันไปซ่อมดีกว่าเนาะเอา ออกมา ออกมา นี่มันนี่ ออกมาออกมาออกมา ออกมา เออ โอเค ออกมาได้เยอะ แต่ว่ามันรถมันจะได้ซ่อมไงอึบอึบมันออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ เอิด อึดมันหนัก เฮล เฮ้ย ตายแล้ว ตายโหยไม่ไหวแล้ว ออกจากหน้าต่าง เฮ้ย นี่ โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห เฮ้ย ออกมาไม่ได้ ออกมาไม่ได้ Oh my gosh Oh my god ว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ตายแล้ว ตายแล้ว Oh my gosh เกือบตายแล้ว สงสารมากเลย เออไปก่อนนะ โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวสวัสดีลาก่อนบ๊ายบาย โอ้โหเป็นคนเก่งกรี๊ดดังเลย โอ้โห